โอ้โห หลังนี้อันนี้
ใครเป็นเจ้าของไม่รู้นะ
เออสงสัยว่ะ
เฮ้ยไปดูนะเอ๊ะแล้วทำไงดีฮะ
เข้าไปดูไหม ก็ต้องเข้าไปหาละ
สุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปเกิดอะไรขึ้นมาใครรับผิดชอบเหรอฮะมันจะยุ่งกันนะเพื่อนนะ
โหแกพูดซะน่ากลัวอะไรบ้าเอ้ยเรามาแค่สอบถามว่าแล้วจะช่วยอ่ะเอ้ย
นั่นเหรอ
แค่สอบถามก็พอ
เอา เอาเอาแค่สอบถามนะ
ไม่ต้องไปบุกเขาหรอก
เอางั้นงั้นก็แล้วไป งั้นเดินไปเลย
ทุเรศ เออ
ประตู ขอโทษครับ อ่าประตูเปิดดิเอ๊ะ
อ่ะ ประตูเปิดเข้าไปดิ
เข้าไปเลยนะ
สวัสดีครับ
มีอะไรเหรอคะ
สวัสดีครับ <laughs> คุณสวัสดีครับผมมาจากบริษัทนักสืบฮะผมชื่อคาโต้ฮะ
ผมชิมุระครับ
อ๋อแม่กำลังคอยอยู่พอดีเลย
อ๋อเหรอครับ
เชิญขึ้นมาสิคะ
โอ้ขอบคุณ
ครับครับ
เชิญค่ะ
มาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอโทษนะครับ เออ
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเป้งเลยว่ะเจ๋งเป้งเลย
ท่าทางดีไว้ สวยไว้
เชิญทางนี้ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ขอโทษครับขอโทษครับ
เชิญค่ะ
โอ้โห
เชิญค่ะ
หมา
รบกวนหน่อยนะ
เชิญทางนี้เลยนะคะ
ซูเปอร์เลยลูกผมเฮ้ยเจ๋งจริงๆ
โอ้ยหุ่นดีด้วย นะ
ทางนี้ค่ะ
อ๋อครับไปไปไป
โอ้โหสวัสดีครับ
คุณพ่อคะคุณพ่อคะ
เออ
นักสืบที่เราขอไปมาแล้วล่ะค่ะคุณพ่อคะ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
อ่า เชิญนั่งค่ะ
คุณพ่อไม่สบายเหรอครับเนี่ย
โอ้ย
ค่ะหัวใจท่านไม่ค่อยจะดีนะคะ
มัน
อ๋อเหรอครับโอ้โหปิดอะไร
มัน มันเหนื่อยง่ายนะถ้าพูดมากๆเลยไม่อยากลืมตา
เยอะเต็มไปหมด อ๋อผมชื่อคาโต้ครับเห็นหน้าผมไหมครับเนี่ยเห็นหน้าผมเปล่าเห็นนะ
ผมชิมุระครับ
เออ
เห็นไหมฮะคุณพ่อเห็นไหมฮะ
เออ
ฮะ
ผมชิมุระฮะ
เออ เออเออเออ
ว่าไงครับเห็นผมไหม
เออนี่ลูกสาวผมเขาชื่อ ชื่อเออ
ชื่ออะไรครับ
คุณพ่อก็แหมคุณพ่อเนี่ย
บอกชื่อเข้าไปสิลูกเอ้ย
ยูมิโกะค่ะ
อ๋ออยู่มีโกะยินดีฮะยินดี
เออ ก็อย่างที่เห็นนี่ละฉันนอนป่วยมาเจ็ดปีสี่เดือนแล้ว
อือหือ
เลยไม่ได้ช่วยงานลูกสาวเขาเท่าไหร่เงินที่เก็บไว้มันก็ร่อยหลอลงไปทุกทีตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีเงินเลยที่บ้านน่ะมันแย่มากเลยนะเนี่ย
ตายละคุณพ่อไหวเหรอคะ
อะไรอีกนะ
ไหวสิลูกเอ้ย
ยังไม่ต้องพูดก็ได้นะครับไม่ต้องพูดก็ได้ฮะ
โอ้ย เออแล้วคนที่เราไปกู้เงินเข้ามาเขาก็มาทวงอยู่ทุกวันเจ้าโรงอาบน้ำของฉันไปให้ได้
อ๋อ
ฉันห่วงมากเลย
แบบว่าเอ่อในทุนหน้าเลือด
ฉันมีตะเกียบอยู่ที่นี่นะ
อ๋ออ๋อ
ถ้าคู่เดียวแล้วก็มันหักง่ายใช่ไหมล่ะเออเออที่ฉันพูดนี่เห็นไหมนี่ไงมันหัก
โอ้โห โอ้โหครับครับ
ครับครับครับ
เออเพราะฉะนั้นถ้ามันรวมพลังกันสามคนแล้วล่ะก็มันก็จะไม่หักใช่ไหม
พูดให้คิด อ๋อ หักนี่
อ้าวทำไมมันถึงหักได้ล่ะฮะเอ๊ะ
เอ๊ะ ก็ท่านเล่นหักแรงคุณพ่อ
ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะครับ
คือฉันเป็นห่วงกันนะอยากจะให้ช่วยกันดูแลทั้งสามคนเพื่อที่กิจการจะได้ดำเนินต่อ
สามคนเลยเหรอครับ
ฮะ
ไปเออเออ๊
เอะคงจะไม่ไหวมั้ง
จะช่วยกันดีไหมเนี่ย
เหนื่อย
อืม
โอ้
ช่วยดีไหมเนี่ยฮะ
ก็นั่นน่ะสิ
อืม
นะช่วยแล้วกันนะ
ช่วยดีกว่านะเอาตกลงช่วย
ครับตกลงช่วย
อ้าวแม่ขอบคุณ
เหรอช่วย
ครับตกลงช่วยครับ
มากนะคะคุณทั้งสอง
ฝากด้วยฝากตัวด้วยนะครับ
ไม่ต้องห่วงครับท่าน
อ๋อดีมากดีมาก
ไม่ต้องห่วงนะครับ
อุ๊ย ตายแล้วคุณพ่อคะ
โอ้ยพ่อกลัวมันพ่อคุมโปงก่อนแล้ว
พวกนั้นมาอีกแล้วแล้วค่ะคุณพ่อ
มีอะไรเปล่า
ลุกขึ้นมาได้ปะโถไปสู้มันดินอนทำไมแล้วไปสู้มันดิ
โอ้โห ไม่ไม่โอ้ยโอ้
นอนทำไมแล้วไปสู้มันดิ
เฮ้ยเฮ้ย
ฉันป่วย
ไปสู้
ทำอย่าง
โอ้
มันดิ
นั้นได้ยังไงนี่
ยเบา
เฮ้ยไปสู้มัน
พ่อนะ
เบา
ดิ
พ่อนะ
ไปสู้มันดิพ่อเอ้ย
แกทำพ่อได้ไงเฮ้ยอย่าอย่าทำพ่อ
ฮะ ฮะ ขี้ขลาดโอ้โห
เออคุณพ่อ
พ่ออยู่ไหนวะ
คือ
ฮะ
คุณพ่อไม่สบายก็ทราบนี่คะ
อ้าว แล้วตกลงจะโอนโรงอาบน้ำให้ข้าหรือเปล่าล่ะว่ายังไง
เออคุณพ่อยืนยันที่จะไม่โอนให้ใครค่ะ
อ้าวเฮ้ยไม่โอนแล้วแล้วเงินที่กู้ไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอัดเลยพี่
มาครับบอกเลย
ฮ่า ฮ่าดีแล้วเงินที่กู้ไปจะทำยังไงฮะ
ก็จะคืนให้มาถึงกำหนดนะคะ
ถึงกำหนดเหรอ
พี่พี่ใจเย็นพี่แหมใส่ลมเหลือเกินใส่ลมเหลือเกิน
ไอ้โธ่ จะเป็นลมมาโธ่ อ่ะอีกสามวันเท่านั้นเฮ้ยเฮ้ยรับไปหน่อยสิโธ่ถึงกำหนดเหรอ
พี่พี่ใจเย็นพี่แหมพี่
จะมีปัญญามาคืนหรือเปล่าว่ายังไง
ช่วย
เฮ้ย จะรู้ได้ยังไงต่อไปนี่เราให้ลืมบทไปแล้วเว้ยบอกบอกหน่อยสิ
โถ่เอ้ยพี่
ลืมบทหน่อยสิบอกหน่อยสิโธ่
ก็รูปหูรูปหางเลยดิพี่ก็โถ่เอ้ย
ผู้ร้ายรุ่นไหนวะเนี่ย
เออใช่ใช่ใช่เออเออใช่ใช่ลืมมา เฮ้ย น้องสาวฟังนะ นี่ถ้าเธอไม่คืนเงินกู้ให้ฉันแล้วล่ะก็ ฉันจะเอาตัวเธอไป
เดี๋ยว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 
ไอ้อะไร
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไรอะไร
ถอยก่อนถอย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 
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
โอ้เฮ้ยปะโถกระเด็นมาข้างหลังเลยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไม่ถึงกำหนดไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยลูกพี่เองกระเด็นข้างหลังแล้ว
ยังไม่ถึงกำหนดอ่ะ
นั่นเนี่ย เฮ้ยลีกไม่ใช่มาโถไปยืนอะไรบังอะไรแล้วโอ้ยฉันอยู่ข้างหลังถึงจะอัดเปรี้ยงเลย
เอาเอาพี่
อีกสามวันเท่านั้นนะอ้าว ฮะ
อ่าใช่
สามวันสามวันโอเค
สามวันเท่านั้นนะ
อืมอืมอืม
อ่าอ่าสามอ่าอ่าจำไว้นะ
ยกยกมือให้ถูกเลย
สามวันเท่านั้นนะ
นิ้วกี่นิ้วพี่
อ่ะอ่ะฉันไปก่อนวะเหนื่อยวะ
ทางนี้พี่ทางนี้พี่
ลืมบทเลยโธ่
โอ้ย
จะมาขู่เขาพี่ไปจำแม่นๆเฮ้ยอะไร
อืม
อีกสามวันสามวัน
อีกสามวัน
ก็คงจะต้องทำงานหาเงินมาใช้หนี้เข้าไปนะคะไม่งั้นคงไม่ได้
เออใช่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 เอ๊ะเสียงเสียงพ่อ
เอออุ๊ยตายแล้ว คุณพ่อ
ก็โถคามันทำบ้าแล้ววะ
โอ้
เออทำมาทำไมอ่ะเดี๋ยวโถ่เอ้ย
ยุ่งจริงเลย
เอาละทำงานดีกว่า
อืมเริ่มจากทำความสะอาดตู้ล็อกเกอร์ก่อนนะคะ
ครับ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 
ครับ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 
อ่าเชิญค่ะ
ถ้าโน้นมีกี่ตู้ก็ไม่รู้นะ
ได้เลยครับ คงจะเยอะนะอีกสักสี่สิบห้าสิบตู้เองจะได้มั้งเนี่ย
เออ โอ้โหสี่สิบห้าสิบแล้วจะไหวเหรอวะ เฮ้ยไหวเหรอ
มันก็ต้องรีบทำเพื่อนไปช่วยเขาเออ
เออเดี๋ยวนี่เสร็จไม่ทันแขกมานะ
เออก็ต้องรีบทำส
เออเออิเอาเร่งหน่อย
จะช่วยเขาแล้วนี่นา
เออ
นะ
มันก็ต้องช่วยเอามาต้องเช็ดต้องถูทำความสะอาด เออเออแหมงานหนักเหมือนกันนะเราไม่เคยทำมาก่อนนะนี่ นักสืบเองก็ต้องมาทำงานแบบนี้โอ้ยหัวฉันนะ
เอ๊ะเสียงใครเนี่ย
หัวฉันดิ เฮ้ยใครตีหัว
เสียงอะไรวะเนี่ย
เออเช็ดตู้อยู่ดีๆแต่ว่าฝา
ฮะ ฉันฉันทำงานอยู่อ่ะเออ
ตู้มาตีหัวเอ๊ะแล้วใครตีหัวว่าแกป่ะ
ฉันเปล่าฉันทำงานฉันอยู่
แกไหม แกไม่ใช่แกนะ แล้วแกเปิดตู้ไว้ทำไม
แกพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยเลยอ่ะ
ก็ไอประตูตู้มาตีหัวฉัน แกแกใครแกล้งวะ
ไม่
เอ๊ะ เดี๋ยวประตูตีใช่ป่ะ ฮะ
เออเจ็บนะ
ก็แค่ประตูปิดเท่านั้นน่ะนิดหน่อยเดี๋ยวเอ้ยฉันก็โดนมาแล้ว
เจ็บนะ แกทำได้ยังไงวะเนี่ยฮะ ฮะ
ก็ฉันไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
โอ้แกทำเก่งนี่หว่า
เออก็ฉันแค่ปิดเนี่ยเนี่ยเนี่ยปิด
แล้วเปิดทำไมวะเอ้ย
ตู้ ชอบปุ๊บอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเจ็บนะเฮ้ยทำไมต้องทำแบบนี้วะมันเจ็บนะเว้ยเออ แกใช่ไหมที่แกล้งฉันนะ
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
ก็แก ต้องแกแน่ไม่มีใครอ่ะปิด
ฮึบฮึบหลบโป้งโอ้ย
ทำไมไม่โดน
อ่าฮะ
เป็นไงเป็นไงฮะ
อ่า เฮ้ยบานหนึ่งพ้นบานที่สองไม่พ้นว่ะ
ฮะ รู้สึกยัง เออ เออ
มันมาล่างสุดเลยไอ้ทุเรศเลยค่อยๆปิดค่อยๆปิดค่อยๆปิด
นี่นี่ เออค่อยๆปิด
อ่าขอบคุณนะคะ
ว้าย
<laughs>
เป็นไร โอ้
บ้าเว้ย
ยใจก็โดนจมูกบี้เลย
อย่างดีนะฉันใช้มือยั้งไว้ทันว่ะ
โอ้ย อ่ะรีบหน่อยรีบหน่อย รีบหน่อยรีบหน่อย
เอาละทำความสะอาด
เออ เอามารวมรวมกันรวมรวมกัน อ่าอ่าอ่าสักที อ่านี่ตรงนี้ตรงนี้เอามาเรียงกัน เฮ้ยว่าไงทำอะไรวะ ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยถูพื้นอยู่แล้ว
เออเออเร็วหน่อยดิ
มันอยู่เนี่ย
อ่าเรียบร้อยแล้วเสร็จสักที อ่า
ก็ยังชั่วหน่อย
อ่ามีเวลาเอนหลังหน่อยดีกว่าเนอะไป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 พักผ่อนพักผ่อน อ่า เอ้ย อุตส่าห์เลี้ยงไว้ดี งานสนุกดีจริงๆใช่ไหม
อื ม
ยอด
ใช่
แหมวันนี้มีแขกมาอาบ
รายได้ดีนะฮะ
รายได้ดี
น้ำเออสามคนสามคนครึ่งค่ะ
เออมีครึ่งมาจากไหนนะ
ทำไมเยอะ มันแย่จังเลยนะสามคนครึ่งนะ
อืม เออ
เออทำไมสามคนครึ่งได้ไงเนี่ย
ฉันว่ามันเป็นห้องอาบน้ำธรรมดาธรรมดามากกว่านะทางนี้นะ นะมันคงไม่มีอะไรพิเศษนะ
อืมใช่ใช่ใช่มันเหมือนเหมือนกับที่อื่นนะมันเหมือนเหมือนกัน
อืม
คงไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นใช่ไหมคะ
คง
ใช่
แบบแบบเก่ามันน่าเบื่อ
แต่ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะ
ตกแต่งมันดูดีขึ้นหน่อยดีมาใช้ interior ตกแต่งให้มันเหมือนวิสมาหลาหน่อย
เป็นรูปอะไรดีล่ะคะ
ใช่ใช่
รูปคนอาบน้ำก็ได้นะมาแต่งให้มันดีหน่อยคนจะได้เข้ามาอาบน้ำบ่อยๆ
ใช่ใช่ต้องให้มันแปลกไปไม่งั้นมันไม่ไม่ไม่มีอะไรสนใจใช่
รูป
ไง
ใช่ใช่
คนอาบน้ำ
ต้องคิดต้องคิดต้อง
ต้องคิด
อื
คิดต้องคิดต้องคิด
ม
คิดคิด
เดี๋ยวกำลังคิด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 
เอาไงเอาไง
เดี๋ยวช่วยกันคิด
ฮะ
ฮะเอาไง
อืมอืม
เอาไงอะ
อย่างเงี้ย
เยอะ
อ๋อ
คิดมีท่าคิดอืม
เอางี้แน่นะ เชิญมาอาบน้ำ
เมื่อยวะหงิกหมดอ่ะ อืม อืมจังหวะ อืม อืม ใครจะทำได้อย่างเรา
นี่ นี่ อืม อืม
อัจฉา อีนี่ร้อนนะ โอ้ยง่วงแล้วว้าย
เออ เออ จะหลับวะ เออง่วง หลับดีกว่า เฮ้ย
ไปไหนกันหมดอ่ะอ๋อขอโทษครับขอโทษครับอ้าว
อะไรวะเนี่ยที่อาบน้ำเหรอวะเนี่ย ขอโทษนะ
หลับกันหมดเลยเฮ้ย
ขอโทษ
โอ้โหจริงๆไม่มีใครอ้าว
เฮ้ยมันหลับกันหมดเลยว่ะ
โอ้ นั่นเดี๋ยวไปดีกว่าให้ไป
ไปดีกว่าแบบนี้อาบไม่ลงว่ะ
นั่นเดี๋ยว
ไม่ต้องร้องแล้วโถ่เอ้ย
นึกใหม่
เอาไงดีเอาไงดี
อื
อืม
ม
ต้องตั้งใจคิดหน่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องคิดให้ออก
เดี๋ยวอื
มันจะต้องทำเป็นแบบที่มันสมัยใหม่หน่อยแล้วก็ไม่เหนื่อยมากอย่างนี้ชัวร์
ม
อะไร
ไม่ฟังฟังฟัง
ไหนนะเอาอย่าง
ฮะฮะ
อย่างนี้นะจ๊ะเออชัวร์
อ๋อ
แกแบบนี้ทุกทีเลยฉี่กอ
ทำไมวะทุเรศที่จะพูดข้างรูหูเขาอะมาพูดนี่มาพูดนี่
ตั้งอกตั้งใจหน่อยสิ แม่ ช่วย
จิ้มนี่เน่
เอ้ย เชิญครับเชิญตรงนี้คร
เชิญครับ
ขอบใจั
บ
ค่ะ
นะขอบใจขอบใจ
เชิญด้านนี้นะครับ
เข้าไปข้างในเลย
เออ
เชิญทาง
ครับเชิญ
ขอบใจขอบใจ
นี้เลยค่ะ
ครับ
เชิญครับ
เชิญครับ
เออหมา
เชิญเลย
เรา
เสียง
เข้าไป
ค่ะ
แบบสมัย
เสียง
เลยครับ
ใหม่เปียบเลยพี่แบบอวกาศพี่
แจ๋วเลย เด้เด้เด้
Space World
ครับ เปิดสวิตช์
พร้อม
สวิตช์ได้เลยอ้าวเปิด
ครับ แชมพู
ว้ายโอ้ย
แชมพู
โอ้โห
แชมพู standby
รอดทิศเลยว้าย
แชมพู standby
แชมพูพร้อม
ว้ายว้าย โอ้โห
โอ้เฮ้ยมาเป็นกระ
ว้ายใช่
มาเป็นกะลอนเลยแชมพู
ว้าย ว้าย อืม ใช่ โอ้โห
ขัดขี้ใคร
ต้องเป็นแบบนี้ด้วย
ล้างตัว
ล้างตัว
วับวับวับ วับ วับ
อบแห้งพร้อม
อ้าวโอ้แพ้
อบแห้ง
แห้งแห้งโอ้ โหร้อน
ใช้ความร้อน
โอ้ยเอาไว้โอ้ยไม่ไหว โอ้ยโอ้โห
<laughs> ทน
ขอบคุณ
ว้า
หน่อยนะครับ
มากนะครับที่มาใช้บริการครับ
ว้าเนี่ย เอาไว้
เห็นจะไม่ไหวนะ
อืม
มันมันมันเร็วเกินไปไหม
นั่นสิแบบนี้น่าสงสารลูกค้านะ
ใช่
เออสงสาร
คะ
เร็วเกินไปไม่ดีแน่
ลูกค้านะ แล้ว
อืม
ลูกค้าคง
เปลืองเงินเปลืองทองในการติดตั้งเครื่องด้วย
ไม่ไหว ใช่รับไม่ทัน
ถ้าเกิดเสียขึ้นมาแล้วยุ่งเลยนะแก้ไม่ได้เลยนะ
ก็ใช่สิจะทำยังไงอ่ะ
อืมใช่ค่าใช้จ่ายก็สูงด้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืมมันเป็นอะไรที่สิ้นเปลืองไม่เหมาะ
อืมเอาไงดีอะทีเนี้ย
ไม่เหมาะไม่เหมาะ
อืม
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เหมาะอืม
อืมอืม
ถ้าเอาแบบที่อาบน้ำไปดูหนังไปอะดีไหมเคยเห็นใช่ไหม
อ๋ออ๋อ
อืม
อาบน้ำแล้วก็มีหนังฉายดูเรียกว่า
อ๋อเคยเห็นเคยเห็น
shuttle bus อะไรพวกนี้
เฮ้ย
อ๋ออ๋อ
shuttle bus อะโอเค
good idea ไม่เลย good idea good idea
อ๋อ ใช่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 
งั้นลงมือคิดเลย
เอา
เอาลงมือคิด
ใช่ เอาเลย
โอ้โหฉายหนังผี <laughs> ซีเรียสจังเลยว่ะหนังเว้ย
โอ้โห ยิงกันแน่ๆเลยเว้ยแบบนี้เว้ย
ฉันดูแล้วหนาวเลยว่ะ
อืมไม่ไม่ไหวเว้ย
หนาวจริงเลย
หนาวสิ
แกกับฉันมาเจอกัน ปล่อยผู้หญิงซะ ได้ แกจะต้องวางปืนก่อน เดี๋ยวสิ
โอ้
เฮ้ย แบบนี้ยิงกันแน่เลยวะ
เฮ้ยทิ้งปืนแล้วเว้ย เออ
ยิงกันแน่เลยวะ
โอ้ยตายแล้ว
ทิ้งปืนแล้ว ดีมากและแกก็มาทางนี้ และแกจะได้ผู้หญิงไป
เออเออ
โอ้ยหวาดเสียวอะหวาดเสียวอะ หวาดเสียวอะ
โอ้ โอ้โห
โอ้ โอ้ย
ทั้งเลือดทั้งเนื้อ น่ากลัว
มันเฉือนเลยว่ะ
โอ้ยเขย่าขวัญนะ เออ
คุณเป็นไรไปคะ
ผมผมฝันไป
โอ้
จูเลียโอ้ยบ้าเอ้ยทุเรศหนัง
ที่รัก
โอ้โถ
ฝันไป
โอ้ย
โอ้โห
นึกว่าเรื่องจริง
โอ้ my god
เรื่องจังโอ้
เฮ้ยยาย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยอ้าย เอ้ยว้ายช่วยด้วย
ไม่
เอ้ย
ไม่ไหวน่ากลัวเกินไป
หนังเรื่องนี้ไม่เหมาะ
อืม
ไม่เหมาะจริงๆนะแบบนี้
มันน่ากลัวเกินไปว่ะน่า
อืม
อืม
กลัวเกินไป
นั่นน่ะสิมันไม่เหมาะไม่เหมาะไม่เหมาะ
มันน่าจะฉายหนังที่ดีๆกว่านี้หน่อย
ใช่ใช่ มันน่ากลัวไปหน่อย
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเป็นหนังโรแมนติกก็ค่อย
อืมเนาะ
แล้วจะเอาแบบไหนดี
ยังชั่ว
อืมนั่นน่ะสิ
นะเดี๋ยวต้องขอคิดดูก่อน
เออลองคิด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 ไอ้เมื่อกี้มันน่ากลัวไป
อ่ะอืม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 
ใช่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 
นั่นอ่าคิดใหม่คิดใหม่นะ
อืมอืม
เออ
อืม
อืมเงียบเงียบหน่อยนะได้ใช้ความคิดหน่อยนะ
เอาแบบไหนดีนะ
อืมเอาแบบไหนดีนะ
เอา เอาไงดีเอาไงดีเอาดีเอาไง
กรัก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 ว้าย
อืม นี่แน่
อ้า
เคาะอยู่ได้
เฮ้ยจะบ้าแล้วดูนิ้วใช่ดิแกตีไปได้ไงวะเจ็บนะเว้ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหักนิ้วใหม่หักเนี่ยหัก
ก็มือแกก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะ
อ๋ออืมเข้าตาไม่ดีแน่
เอ๊ะมันน่าจะคิดอะไรที่มันดีๆกว่านี้นะ
เอาเฮ้ยถ้าเป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติหน่อย nature
อ๋อ ดีค่ะธรรมชาติก็ดีอ๋อ
อืม
ธรรมชาติเลยนะ
ธรรมชาติธรรมชาติโอ๊ย
เอ๊ะเดี๋ยวคิดออก
นึกออกแล้วอืม
คิดออกอีกแล้วเหรอ
นึกออกนึกออกแล้ว
เออ
อ้าวงั้น
ใช่
ว่ามาเลย
อยากฟังไหมมามามา
อืมไงก็จับหูหน่อยจ้ะ
อืม เชิญค่ะ
โอ้อะไรวะ
อืม
เป็นคนถ้ำเลยนะ
ห้องอาบน้ำในป่า
เอ๊ะ
อาบน้ำนะครับอาบน้ำฮะ
ใช่แล้วค่ะอาบน้ำในป่า
อืม โอ
โอ้โห
้
ในป่ายังไงล่ะคะ
อ๋ออ๋อ
ในป่าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แปลกนะแปลกนะ
เออเฮ้ยก็ดีเหมือนกันเว้ยดีเหมือนกัน
อืมดีดี
เปลี่ยนเสื้อผ้าตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
อืม
อืม
ค่ะ เชิญสิคะ
อ่ะเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
เฮ้ยลิงก็มีว่ะ
อ๋อแหมมัน
เปลี่ยนตรงนี้เลยนะฮะ
อ๋อไม่ต้อง
ไม่
ครับ
ห่วงค่ะ
น่าเกลียดนะ
วางไปตรงนี้แล้วไม่หายนะฮะ
เชิญได้เลยตามสบาย
อ่ะอ่ะเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนไปเลย
เฮ้ย
เออไว้
มีลิงด้วยวะเฮ้ยลิงลิงลิง
เฮ้ย
อ๋อชีต้าค่ะ
ชิมแปนซี
ชีต้าเหรอฮะ
เฮ้ย
อืม ใช่ค่ะเขาชื่อ
เฮ้ย
มัน
ชีต้า
อย่าไปมอง
ไม่ทำอะไรเรานะฮะ
ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เว้ย
อืม
มันไม่กัดนะฮะ
อย่าไปมองเออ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 
มันไม่กัดนะ
อย่ามอง
อืมไม่กัดแล้วค่ะ
เฮ้ยเออ
ไม่กัดนะฮะ
ค่ะ
ไม่กัดนะดีดีดี อ่ะ
เฮ้ยอย่ามองนะอายไว้ลิง
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปสนใจมัน
เฮ้ย มันมองว่ะฉันอายอ่ะ
ก็อย่าไปสนใจมันที่
บ้ามองจริงเลยลิงบ้า
ไม่รู้
ทุเรศ
เฮ้ยเฮ้ย
อย่ามองนะ
ห้ามมองนะ เออเอาละผมจะอาบเป็นคนแรก
แบบน้ำก่อนนะครับ
เชิญเลยค่ะ
อาบแบบสุดๆเลย
ไป
เอาละเรียบร้อยแล้ว
อ๋อค่ะค่ะ
ไปอาบน้ำนะ
เชิญค่ะ
ไปอาบน้ำนะ ห้ามตามมานะ โอ
เฮ้ย้
เฮ้ย มีทาซานด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ยมี ทาซานจอห์นนี่ไวส์มูลเลอร์ว่ะเฮ้ย
เฮ้ย เออ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมีมีมีอะไรนั่นอ่ะอูฐอูฐหรือเปล่าดูสิ
เฮ้ย
เอ้ยนกเว้ยนกแก้วเว้ยโอ้
นกแก้ว ทาซานอยู่นี่
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหบรรยากาศป่าทั้งนั้นเลย
กวนใจจริงว่าผ่าทาซาน
เฮ้ย
นี่ไงอูฐด้านนี้
อ่ะอ๋อเฮ้ยอูฐก็มา
เฮ้ยมีอูฐด้วยว่ะ
นกแก้วก็มา
รีบลงดีกว่า
ทาซานก็มา
ลงเหอะลงเหอะ
เออเอออย่าไปสนใจเลย
ในนี้ไม่มีจระเข้แน่นะ
เออไม่รู้มันก็จะพูด
ว้ายโอ้สมพรปากเบ้อเลอแล้วเว้ยเฮ้ย
ไปโอ้โหเฮ้ยจะงาบเราเฮ้ย
ลงไปให้โง่แล้วแบบเนี้ย
ไม่ไหวแล้วเฮ้ยเฮ้ย ไม่ไม่น่าอาบมั้งแบบนี้น่ากลัว
อืม
มันไม่ไหวมันจะตายเอานะ
นั่นน่ะสิ
ทำไมอ่ะ แต่ว่าฉันชอบนะงูเงี้ยวเขี้ยวขอ
ไม่ดี
ไม่เอาแล้วผู้หญิงอะไร
ตื่นเต้น
เออ
ชอบงูทุเรศจัดเลย
อื
อะไร
ม
แหมผู้หญิงอะไรชอบงู
ดีนะ อะไรดีอะไรดี
แล้วจะมีจระเข้
ชอบจระเข้
ชอบจระเข้เหรอ
นั่นน่ะ
อืม
มันน่าจะมีอะไรดีๆบ้างนะ
เนอะ
นั่นน่ะสิ
เอาแบบญี่ปุ่นหน่อยนะมา
คนญี่ปุ่นเหรอ
เออจริงด้วย
เออ
เอาแบบคนญี่ปุ่น
แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยอะ
เออมีอยู่ด่างเดียว
ให้เป็นแบบญี่ปุ่นหน่อยดิ
คนญี่ปุ่น
ที่คนต้องชอบ
คน
เออพอเข้าไป
และเราต้อง
ญี่ปุ่น
ปุ๊บก็สุดๆไปเลยอะ
ใช่ ต้องสุด
อ๋อนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ๆลองดูลองดู
คนญี่ปุ่นใช่ไหม
อืมอืม
ญี่ปุ่นนะดิ
เออ
คิดออกมา
เออคิดไหม
นึกออกแล้ว
ออกแล้วเหรอ
เอาเอาไงเอาไง
เอาเลย
อือ
แบบญี่ปุ่นเลยนะ
อ่าอ่า
เออเอาเลย
แบบญี่ปุ่นแบบโทกุกาวะเลยนะ
เออลองดูเลยสิคะ
แน่นอน
มา
เชิญ
เชิญครับผมเชิญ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 
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เชิญครับ
เชิญมาเลยครับถอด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 เลย
อะไร อะไรอะไร
ถอดถอด
ครับถอด
กันเราเขาจะถอดอะไร
ถอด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 มาแล้วต้องถอด
ถอดเลยครับเชิญพี่ถอดเลย
เฮ้ยถอดอะไร
ถอดถอดถอด
อ่าครับ
เชิญเลยค่ะ
ถอดให้หมด
อะไรเขาจะมาเก็บเงินเลยมาถอดอะไร
ถอดเลยครับพี่
ถอดถอดถอด
เรา
ถอดอาบน้ำเลย
ถอดถอด
เอาเลย
พี่ทุกอย่างมีอะไรถอด
เฮ้ยเฮ้ยจริงหรือเปล่า
เฉยเฉย
หมด
เอาละ
ฮะ
ถอดถอด
เน้นพวงในไทยถอดครับเสื้อ
อย่าขัดขืนถอด
อ้าวเฮ้ย
นุ่งนอก
ให้หมด
อ่าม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 า
ถอดเกงในถอดให้หมดนะครับ
ถอดให้หมดเสื้อเสื้อ
แล้วได้อะไร
โรเล็ก
ถอด
ขึ้นมา
รูดออกไปเลยครับพี่ครับ
เอา
มาเลยพี่
เฮ้ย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 
ลงอ่าง
มาทางนี้มาทางนี้
ชักเย็นนะชักเย็นนะเฮ้ยโอ้โห
ลงอ่าง มาเลยตีกลองรูดทำทำทำตาดาดา
ชักเย็นนะ
เอาเลย
ดานี่นี่นี่ช่วย
นั่ง
อืม
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
ดีมากพี่อาบน้ำแบบญี่ปุ่นแท้ๆสาร
แชมพู
เอาเลย
อ่ะ
ถูขี้ไคล
เอาทางนี้ทางนี้
ด้วยระบบใหม่พี่นั่งลงไป
ว้า ว้า
อย่าเพิ่งขึ้นมาพี่
โอ้ยไปไหนเรา
มานี่ก่อน
ถึงลาน้ำแล้ว
ไหนไปไหน
นั่งลง
อ้าวนั่ง
ออกนั่งอีกเหรอว้าคนชอ
เอาละ
นั่งดีๆ
ใจเย็นพี่เดี๋ยวจะถูขี้ไคลให้
ว่าชออะไรกันวะเนี่ยวะว้าไม่ได้เงินแน่แบบนี้โว้ยน้ำ
ถูขี้ใคร
นี่ใส่แชมพูนี่ก่อนพี่
เข้าหู แชมพูเหรอ
ดีมากดี
ถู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 
อ่าถูถูถูอ่าถูถูเช็ด
ถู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 
โอ้ย
เกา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 ถูถูถู
เอาน้ำสาดหน่อย
น้ำสาด นี่ เป็นไงเป็นไงนี่
ไม่ได้ใจ
อ่าเสร็จแล้ว
อะไรเราไปไหนอีกแล้ว
มาลงอ่าง
นี่ลงสระอีกทีหนึ่ง
เฮ้ยจริง
ลงไป
ลง ย่อไปเลย
เป็นไงสะอาดไหม
โอ้ น้ำเข้าหูไปไป
ขึ้นมาใหม่พี่
ไปไหนกัน
มานี่
น้ำเข้าหูอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั่นออกให้พี่
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีที่ปั่น
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
โอ้อะไรของมันนะวะโอ้
เช็ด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 
น้ำเข้าหู
โอ้โห
นี่เช็ดแบบใหม่ฟาด
ผ้าเช็ดตัวมี
เฮ้ยเมา
ไป
นะ
ไหนโอ้โห
เพื่อความสะอาดฟาด
ฟาดลงไปเช็ดเช็ด
ฟาด
โอ้
เช็ดใต้ตาก่อน
โห
เช็ด
เอาไปเลย
เสร็จแล้วลงอ่าง
ไปไหน
ทีนึง
ลงอ่างอีกทีหนึ่ง
ไหน ไหนแกที่ลง
ลงไป